好呀，那就一起吧，一起，一起吃饭，在一起，一起，哎，一起，一起。对了 โอเค ทุกคนวันนี้ชวนดู一起ความหมายของเขาอ่ะคือหมายถึงว่าด้วยกันครับ对了一起哎一起一起วิธีการใช้เอายังไงดีล่ะ好我们开始哎开始เริ่มครับ อันแรกพวกเราครับ มันคือการที่เอาไอ้เจ้า一起哎一起แล้วบวกด้วยสิ่งที่ทำด้วยกันครับ เช่น一起回家哎一起回家回家กลับบ้าน一起回家กลับบ้านด้วยกันครับ对他们一起回家是吧哎他们พวกเขาครับ一起回家พวกเขากลับบ้านด้วยกัน对一起回家อยากชวนดูอีกสักคำหนึ่งเพราะเราดู我们一起走吧เอ้走เพราะเรา走走แปลว่าอะไรเดินหรือเปล่า แต่ในกรณีนี้ครับหมายถึง一起走吧ไปเพราะเราไปด้วยกันไปในที่ที่เราทั้งสองคนต้องการไปครับเอ้一起走吧哎一起走哎走吧อันนี้คือคนพูดและคนฟังรู้อยู่แล้วครับว่าจะไปไหน一起走吧哎一起走吧หรือบางทีนะครับ一起走吧我送你我送你ฉันส่งคุณครับ好我们一起走吧好走吧哎一起走吧我送你ต่อมาครับ อันเนี้ยสั้นๆแบบนี้ได้เลยนะ来啊来一起吧เพราะดูครับ一起吧ด้วยกันสิเป็นการเชิญชวนครับ เช่นเรากำลังทำอะไรกันอยู่ มีเพื่อนอีกคนมาครับ เอ้好来一起吧对一起吧กินข้าวอยู่ จะชวนคนนั้นแหละมากินด้วยกัน一起吧对哎一起吧一起吧เพราะเราลองดูตัวนี้ครับ มันมีบางตัวนะ ที่วางข้างหน้า一起ไปเลยครับ เช่น在一起好在一起在คลิปก่อนเคยพูดถึงอยู่ครับ在แปลว่าอยู่好在一起หมายถึงอยู่ด้วยกัน แต่พวกเราครับมันมีอะไรที่มากกว่านั้น เช่น他们在一起了เขาสองคนอยู่ด้วยกันแล้ว แต่ความหมายคืออย่างนี้ก็ได้นะคบกันแล้วครับ เป็นแฟนกันแล้ว哎他们在一起了是吧哎他们在一起了คบกันแล้ว แต่จะหมายถึงอยู่ด้วยกันธรรมดาก็ได้นะ เช่นอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเพื่อนเนี่ย我跟他在一起แค่บอกเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันเฉยๆแบบนี้ครับได้ถึง 2 ความหมายเลย เออแต่นิดเดียวนะพวกเราถ้าสมมติจะบอกว่าอาศัยอยู่ด้วยกัน พักอยู่ด้วยกัน พักอาศัยนอนค้างคืนอยู่ด้วยกัน ตัวนี้ครับ 住在哎住在一起哎住在一起住在พักอาศัยอยู่一起ด้วยกัน อันนี้คือพักอาศัยอยู่ด้วยกันเลยครับ แต่ก็ไม่แปลกนะ ถ้าจะพูดว่า一起住哎一起住他们一起住ก็ยังได้ โอเค เรียบร้อย น่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ และถ้าชอบอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ คลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรจะได้ไม่พลาด加油对加油สู้ๆครับ แล้ว再见再见พบกันใหม่ สวัสดีครับ。